ไฟฟ้ามาจากไหน แค่กดสวิตช์ทำไมมีไฟใช้ อัพอัพเคยสงสัยไหม ทำไมแค่กดสวิตช์ไฟก็ติดแล้วอ่ะ มันดูเหมือนเวทมนต์เลยนะ
ฮ่าฮ่าไม่ใช่เวทมนต์หรอกออน แต่มันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆ ไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ยมาจากหลายแหล่งเลยนะ
จริงดิ อย่างเช่นอะไรบ้างอะ
อย่างเช่น เขื่อนที่ปล่อยน้ำให้ไหลผ่านกังหัน แล้วเปลี่ยนพลังงานน้ำให้กลายเป็นไฟฟ้า หรือจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ หรือแม้แต่แสงอาทิตย์ก็มี
ว้าว แล้วไฟฟ้านี่เดินมาหาเรายังไงอะมันวิ่งมาจากเขื่อนเลยเหรอ
ประมาณนั้นเลย ไฟฟ้าจะถูกส่งผ่านสายส่งแรงสูง แล้วผ่านหม้อแปลงลดแรงดันไฟ ก่อนจะวิ่งมาตามสายไฟเข้าบ้านเรา ผ่านตู้ไฟ แล้วก็ไปถึงสวิตช์นั่นแหละ
แบบนี้เวลาที่เรากดสวิตช์ก็คือการเปิดทางให้ไฟฟ้าวิ่งเข้าไปในหลอดไฟใช่ไหม
ถูกต้องเป๊ะเลย แค่กดสวิตช์วงจรไฟฟ้าก็ครบ ไฟก็เลยวิ่งไปได้
งุยเท่สุดๆ แล้วไฟฟ้ามีอยู่ในธรรมชาติด้วยปะ
มีจ้า ฟ้าผ่าคือไฟฟ้าจากธรรมชาติเลยนะ แล้วก็ยังมีสัตว์บางชนิด อย่างปลาไหลไฟฟ้าที่ปล่อยกระแสไฟได้ด้วยตัวเองด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาไหลไฟฟ้า แบบนี้ก็ช็อตคนได้นี่
ใช่เลย ถ้าปลาไหลไฟฟ้า ปล่อยไฟฟ้าแรงๆ มันสามารถช็อตศัตรู หรือจับเหยื่อได้เลยแหละ
วิทยาศาสตร์นี่มันเจ๋งจริง ๆ เลย แค่กดสวิตช์ก็มีเรื่องราวเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่แล้วจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องรอบตัวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้านะ